กลับมากับบอกเก้าเล่าสิบวันนี้คิดอะไรไม่ออกก็เลยคิดถึงข้าวแช่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยเห็นว่าร้านอาจารย์มาริกาเนี่ยโอ้โหดูสิเขาทำข้าวแช่ที่เขาทำเป็นเรื่องเป็นราวอีตาปอนมาแล้วนะฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ลูกสาวใช่ไหมสรุป
ะ
ลูกสาวครับ
แล้วจะเสกคนที่สองเมื่อไหร่นี่
โอ้โห คนแรกรอคนแรกออกมาก่อนครับ
นี่ไงเพิ่งกลับจากเมืองนอกเอาอย่างนี้คิดถึงหน้าร้อนวันนี้อากาศอุณหภูมิทะลุไปสี่สิบเอ็ดเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ใช่แล้ววันนี้ร้อนมากค่ะ
ครับ
คนจะคิดถึงว่าเฮ้ยข้าวแช่มันช่วยทำให้ดับร้อนได้จริงหรือเปล่า
อืม
ใช่ก็อันนี้ก็เป็นข้าวแช่นะครับข้าวแช่เป็นตำรับโบราณ
อืมอืม
ทำให้ทานแล้วสดชื่น
ค่ะ
ในช่วงหน้าร้อนก็ช่วยทำให้เอ่อผ่อนคลายขับเหงื่อทำให้เราเอ่อ
อืมอืม
รู้สึกเย็นขึ้นมาได้
รู้สึกเย็นขึ้นมาได้
อ่า
นะครับก็ในข้าว
เป็นของว่าง
เป็นของว่างของคนไทยโบราณ
ค่ะ
อืมซึ่งจริงๆข้าวข้าวแช่เนี่ยเราโอเคเรารู้อยู่แล้วก็คือเอาข้าวสวยเนี่ยแหละมาแช่กับน้ำน้ำแข็งกับน้ำน้ำโรยด้วยมะลิโรยด้วยกุหลาบถูก
อือฮึ
ฮะ
ต้องไหมฮะเพื่อจะไม่กิน
จริงๆเขาต้องมีการเอาไปแช่น้ำปูนใส่เพื่อให้
เรามีกรรมวิธีไม่
อ๋อเห
ข้าวลอย
ถ้าอย่างอย่างข้าวของที่ร้านเนี่ยก็จะต้องมีการเอามาต้มต้มให้ดิบอยู่นะฮะ
รอ อืม อืมอืมอืม
เสร็จแล้วก็เอามาเกลี่ยบนเอ่อเหมือนเป็นถาด
ค่ะ
เป็น
เพื่ออะไรคะ
ฉลอมเกลี่ยเพื่อให้ยางข้าวหลุดออกให้หมด
อ๋อเหรอ
แล้วค่อยเอาไปนึ่งแบบข้าวเหนียวแล้วเอามาแช่ถึงได้เม็ดกรุบกรอบ
เพื่อที่ว่าน้ำมันจะได้ใส
อ๋อเหรอนี่นี่นี่
เวลารับประทานเนี่ยน้ำไม่ขุ่น แต่แล้วพี่มดไม่ต้องกลัวนะคะ ดอกมะลิอันนี้ก็คือว่าดอกมะลิแล้วก็ดอกกุหลาบเนี่ยคือปลูกเองปลอดสาร
แล้ว อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
แล้วเวลาเขากินนี่คือไอ้ที่เป็นก้อนๆนี่มีอะไรบ้าง
ก็คือ
ต้องกินเครื่องเคียงก่อน
ให้ทานเครื่องเคียงก่อน เราค่อยตามด้วยข้าวแช่
อ๋อนี่คือการกินที่ถูกต้อง
ใช่ครับ
ใช่
เวลาจะกินก็คือต้องกินเครื่องเคียงก่อน
ใช่ค่ะ
ฮะ
เครื่องเคียงนี่มีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ก็จะมีเครื่องเคียงก็จะมีเอ่อ
ไข่เค็ม
ลูกกะปิลูกกะปิของเราจะสอดไส้อยู่ในเอ่อหอมแดง
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ลูกกะปิเนี่ยคือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในข้าวแช่นะครับ
ค่ะ
อ่า
มีลูกกะปิทอดมีไข่แดงไข่เค็มทอด
อ่า
หมูหวานไชโป๊หวานเนื้อหวานแล้วก็เป็นพริกหยวกสอดไส้เอ่อเป็นหมูสับกับกุ้ง
อันนี้เนื้อ
นี่เป็นเนื้อครับ
อันนี้เป็นหมู
อืม
แล้วก็คือเอ่อผักที่ต้องกินแหนมก็คือจะมีพวกกระชาย
ค่ะ
มะม่วงมันนะครับแล้วก็พวกแตงกวา
อืมอันนี้คือเป็นเป็นสูตรชาววังเขาเลย
นี่คือสูตรสูตรโบราณจะต้องมี
อ่าสมมติเวลาเขากินกับใช้โป๊ต้องใช้มือเหรอฮะ
ใช้มือก็ได้ค่ะ
เอ่อใช้
หรือว่าจะใช้ช้อนก็ได
นี่ก็ได้ครับ
อันนี้ช้อนส้อมนี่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 
้
อ่ะซ่อมก็ได้ครับ
อ่ะ
อ่า
อ๋อเขาก็ต้องกินอ่ะสมมติชอบกินไชโป๊เรากิน
อ่ะ
ค่ะ
ไชโป๊ก่อน
กินไชโป๊ก่อน
คำหนึ่ง
อืมแล้วก็คือต้องตักข้าวใหม่นี้
ค่ะ
ฮะ
อย่างนี้เหรอฮะ
แล้วกินเข้าไป
อืม
ค่ะ อืม
น้ำมันจะเย็นชื่นใจเนาะ
อืม แล้วก็จะหอม
น้ำมันจะเย็นเราก็จะมีความหอมของเอ่อ
อืม ดอกไม้
การลมการมีการลมควันเทียน
มะลิ
อืม
อื ม
ฮะ
แล้วอันนี้ก็ยังเป็นข้าวแช่อยู่
อันนี้ก็จะเป็นเพราะว่ามีสองร้านใช่ไหม
ใช่
ฮะ
ครับร้านอาจารย์มาริกาก็จะเป็นชุดเล็กหน่อย
อืมอืมอืม
ถ้าเป็นเรือนมาริกาก็จะเป็นชุดใหญ่ชามศิลาดล
อืม
ค่ะ และนอกจาก
อืม
ฮะ
นี้ก็ยังจะมีเอ่ออาหารที่เหมาะกับหน้า
นี่คืออาหารหน้าร้อน
อ่ะสะพ้ายสะพ้ายสะพ้ายบ้านตะปอน
ร้อน
present หน่อยสิอาหารหน้าร้อนเป็นยังไง
นี่เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
อ่า
มีอะไรบ้างคะ
ข้าวผัดอัมพวาครับก็คือเป็นข้าวผัด
ค่ะ
แกงเขียวหวานอยู่ในลูกมะพร้าว
ค่ะ
นะครับแล้วก็เสิร์ฟพร้อมน้ำมะพร้าว
แล้วเราก็เสิร์ฟพร้อมน้ำมะพร้าวด้วย
อ๋ออันนี้คือจะต้องเสิร์ฟเพราะอะไรถึงต้องกินน้ำพร้อมน้ำมะพร้าว
ก็เราเอาน้ำออกมาแล้วเราก็เลย
ก็คือเราใช้มะพร้าวสดๆให้
ใช้มะพร้าวสด
อ๋อเหรอฮะ
เลย
ทำให้
ค่ะ ให้กับลูกค้าเลยค่ะ
ข้าวผัดนี้มันไม่ใช่เหมือนข้าวผัดทั่วไปมันเป็นผัด
ผัดเป็นข้าวผัดแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานทะเล
อื
กับทะเลครับ
อืม
มอืมอืม
แล้ว
ฮะ
อืมอืม
ก็ใครนึกถึงหน้าร้อนก็ต้องนึกถึงผลไม้อย่างแตงโ
จะ
แตงโม
ม อ่า
อ่าอันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดแตงโม
ค่ะ
ก็เอา
นี่
เป็นข้าวผัดใส่หมูหยองใส่หมูแผ่นนะครับแล้วก็เอาเนื้อแตงโมก็เอามาปั่นเป็นน้ำให้
ค่ะ
อ๋อแบบ
ให้
ทานด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็จะเป็นเซตกู้อย่างนี้แต่ข้าวผัดนี้อร่อยมากนะฮะข้าวผัดนี้
รับประทานด้วย ค่ะ
อืม
อร่อยมาก
อืม
เป็นข้าวผัดแกงเขียวหวานแต่ก็คือโอเคน้ำน้ำมะพร้าวก็มาเป็นน้ำมะพร้าวให้ท่าน
ใช่ค่ะ
ครับ
แขกด้วย
ฮะ
เนื้อตัวตัวตัวแตงโมแล้วก็เอามาปั่นเป็นน้ำให้
อ๋อเหรอ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีเมนูใหม่ที่ A.Mallika เนี่ยคิดค้นก็คือเป็นผักเบญจรงค์
คือ
อืม
คืออะไรผัดเบญจรงค์
ผักเบญจรงค์เนี่ย ถ้าพูดว่าเบญจรงค์คนคงไม่รู้จัก
ฮะ
หรืออ่ะผักเบญจรงค์ก็คือต้นไม้ข้างถนนเนี่ย
อืมอืม
บางทีเป็นต้นเป็นดอกสวยๆริมรั้ว
บางทีปลูกริมรั้วอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ
นะครับแต่พอเอ่อ พอไปศึกษาจริงๆแล้วผักเบญจรงค์ก็คือผักอ่อมแซบ ของชาวเหนือ
ใส่ในอ่อม
เป็นผักใส่อ่อม
อ๋อที่เขาใช้แกงอ่อมกันนะนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แกงอ่อมแกงอ่อมมานะ
ฮะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือตำลึงหวาน
ค่ะ
อ๋อเหรอ
คือเป็นผักที่มีสรรพคุณเยอะมากแล้วคุณแม่ปลูกเต็มสวนเลยก็บอกเอ้ยถ้างั้นลองตัดมาทำซิ
เออ
พอทำแล้วอร่อยแล้วได้เอ่อพอไปดูสรรพคุณ
อืม
ช่วยทั้งแก้โรคหอบหืด
อ๋อเหรอฮะ
ช่วยเรื่องลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาล
ค่ะ
นะครับแล้วก็พวกเอ่อบำรุงร่างกายหลายอย่าง
อืม
ค่ะ ก็เลยเลือกมาเป็น
ก็เลยมีประโยชน์มาก
เนี่ย
เมนูพิเศษคลายร้อน
คลายร้อนนี่ท่านผู้ชมดูนะข้าวข้าวข้าวผัดแตงโมนี่ก็น่าสนใจพอสมควรแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
ข้าวผัดนี้อร่อยสุดๆเราจะแน่นอนโอเคด้านขนมหวานคลายร้อนมีอะไรบ้างฮะ
ขอบคุณค่ะ ของหวาน
ของหวานวันนี้ก็จะมีสำหรับหน้าร้อนเราก็ต้องมีลูกตาล
ลอยแก้ว
อืมอืมอืม
ลูกตาลลอยแก้วพวกลอยแก้วต่างๆก็คือเป็นขนมสำหรับหน้าร้อนนะครับก็มี
อืม
ในฤดูก็มีลูกตาลมีเป็น
ละกำ
ระกำเป็นกระท้อน
อืม
ค่ะ
ลอยแก้ว
อ
ใช่ แต่ว่าฤดูนี้เพิ่งมาเลยเป็นพิเศษเลยค่ะ
ืม นี่คืออะไร
อาทิตย์ที่แล้ว
ใช่แล้ว อันนี้คือละกำค่ะ
คือ อันนี้คือระกำนะฮะ
แล้วก็เอาเม็ดออกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รับประทานได้ง่ายเลยชื่นใจได้เลยค่ะ
อ๋อนี่ นี่เนี่ยระกำระกำระกำ
แล้วคุณแม่เลือกเป็นระกำไม่เลือกเป็นสละเดี๋ยวนี้ทุกคนไปทำสละหมด
ก็จะอมเปรี้ยวอมหวาน
อืมอืมก็เลยเอาที่
แล้ว ชาวสวนปลูกระกำจะไม่มี
ถูกต้องถูก
จะไม่มี
ไม่รู้จะขาย
ต้อง
ใครปลูกแล้ว
ใคร
จริง
คุณแม่เลยบอกสวนระกำมาเลย
อืมอันนี้กระท้อน
มีเท่าไหร่เอามาหมด
อันนี้กระท้อน
ฮะ
อันนี้กระท้อนค่ะ อันนี้กระท้อนลอยแก้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้ลูกตาล
ใช่แล้ว
ครับร้านอาจารย์มาริกาตอนนี้มีกี่สาขาแล้วฮะ
ตอนนี้เอ่อถ้าเกิดรวมเย็นตาโฟรวมทุกอย่างที่มีตอนนี้มียี่สิบเก้าสาขาครับ
ยี่สิบเก้าสาขาแล้ว
ครับ
ใช่ แต่ว่าที่อยากจะให้พี่มดชิมนะคะ
โอ้
นี่เลย
นี่คือ
อันนี้
อันนี้เมนูใหม่ล่าสุด
เมนูใหม่ล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งคิดได้
คืออะไรฮะ
เอ่อไอศครีมข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง นี่ใครคิด
ปอน
ช่วยกันคิดครับ
โอ้แต่ปอนคิดอีกแล้ว
อืมแล้วก็ไอศครีมก็คือทำจากเนื้อมะม่วงเอง
ฮะ
อืม
มะม่วงอกล่อง
แล้วก็ต้องต้องกินมะม่วงอกล่อง เพราะว่าเป็นมะม่วงอกล่องออร์แกนิกปลูกเอง
อ๋อเหรอฮะ
ไม่ใช้สารเคมีใดๆ
ทดระวังตก
บ้านพี่ตอนนี้มะม่วงเต็มบ้านเลยน้อง
ทั้งสิ้นเลย
อ๋อใช่พี่มาจากบางค้านี่
แต่อันนี้เป็นอกล่อง
ไม่ใช่บ้านพี่ที่ลาดพร้าวเนี่ยอยู่ดีมะม่วงมาจากไหน
อ๋อเหรอครับ
มะม่วงขึ้นเต็มบ้านเลยเกิดไปชีวิตไม่เคยขึ้นขนาด
อ๋อ
มัน
นั้นเลย
<laughs> จริงเหรอคะ
มันเข้าเข้าฤดูมะม่วงพอดีตอนนี้
ขึ้นแบบ อืม
นี่ไงคะ
อืมอืม จริงๆแล้วไอติมเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนเราได้ทานมะม่วงเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
มันก็คล้ายกับเชอร์เบตเมืองนอกเหมือนกันเนาะ
อืม
ก็คือเอาเนื้อมะม่วงมาบด
อืมอืมอืม
ใส่เอ่อน้ำนิดหน่อยแล้วก็ปั่นมาเป็นไอติมครับ
ค่ะ นี่
เอาคุณใช้เนื้อมะม่วงจริงๆเลยใช้เนื้อ
ใช่ครับ
ค่ะ
มะม่วงอะไรนี่
มะม่วงอกล่องครับ
มะม่วงอกล่อง
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เป็นอกล่องพิกุลทองปลูกในสวนของเราทั้งเองทั้งหมด
แล้วก็กะทิเราก็ทำสดทุกเช้าเลยค่ะข้าวเหนียวก็ทำเองด้วยนะคะ
อืม อืม ขอบอกอร่อยมาก
อืม
อ่ะวันนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นอะไรบ้างฮะ
ตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครบอกว่าเป็นแฟนรายการบอกเก้านะครับเข้าไปทานที่ร้านแจ้งพนักงานว่ามาจากรายการบอกเก้าเล่า
อืม
ทำไมคะให้อะไรคะ
สิบนะครับ ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง
โอ
อืม
สิ้นเดือนพฤษภาคมครับ
อืม
้ไปกันเยอะๆนะคะ
ครับผม
นี่ของ
ทุกสาขาเลยนะคะ
ทุกจาก
ฮะที่ร้านอาจารย์A.Mallikaครับ
ทุกจาก ฮะ
โอเคถนนเกษตรนวมินทร์
ร้านเรือนมัลลิกา
เป็นผัวเมียกันไม่ใช่เหรอฮะที่จริงไม่ต้องถามนะเขาช่วยกันพูดเลยก็ได้นะฮะแหม่
แล้วก็ร้านเรือนอเมริกา
โอ้
จริงๆแน่นอนอีกกี่เดือนเนี่ยคลอดเนี่ย
สิงหาค่ะ
สิงหานี้แล้ว
จะให้ทำงานถึงเมื่อไหร่
แล้วแต่เขาว่าเขาเอ่อทำได้ถึง
ใช่ว่าไอ้นุ้ยแพ้ท้อง
ไหวไหม
แพ้ไหม
<laughs> ตอนนี้หายแล้วค่ะกินได้แล้ว
ไม่แพ้ ไม่ไหวเลยไหวอยู่
ไหวแล้วค่ะ
กลับมา
ตอนนี้แข็งแรงแล้ว
ฮอร์โมนความงกมันกลับมาละ เมื่อก่อนหน้านี้มันแพ้ท้องหนักๆฮอร์โมนมันไม่เหลือ
<laughs> ค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณนุ้ยขอบคุณปอนฮะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่มด
ฝากข้าวแช่ด้วยค่ะ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมไปชิมกันนะฮะที่ร้านของอาจารย์มาริกาเดี๋ยวตัวเองจะไปเหมือนกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามีพบกับท่านท่านหนึ่งในวงการบันเทิง
เห็นบอกว่างานล้นมือเลยทั้งหน้าจอหลังจอนะคะ
ซึ่ง จริงๆครับจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวกลับมากันฮะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ